ควรจะคิดนะเพราะว่าต่อไปเนี่ย จำนวนประชากรจะมีบทบาทสำคัญในการตัดสินเรื่องการเมือง
อืม
และการเมืองจะมีผลกระทบมาถึงศาสนา อย่างในปัจจุบันบ้านเราเนี่ยเห็นชัดแล้ว
อืม
นะครับว่าการพยายามเพิ่มจำนวนประชากรของศาสนาหนึ่งเนี่ย
อืม
ตอนนี้เดินเต็มที่เลย
อืม
ด้วยการเช่นขยายศาสนสถานคือสร้างมัสยิด
อืม
ไปทั่วภูมิภาคก็เพื่อเตรียมขยายคน
อืม
ขยายคนในประเทศไม่พอ ก็ยังสามารถรับ ศาสนิกจากศาสนาเดียวกันจากต่างประเทศมาได้
อืม
ซึ่งตัวนี้มันจะมีผลกระทบถึงการเมืองเพราะการลงเสียงเลือกตั้ง
เพราะว่ามันอยู่ที่ว่ามันอยู่ที่ demographic คือถ้าจำนวนประชากรของศาสนาใดศาสนาหนึ่งเยอะเนี่ย
ครับ
มันก็มีผลไปถึงการตัดสินใจเชิงนโยบายของรัฐรัฐนั้น
ใช่ ถูกต้อง
โอเค
ถูกต้องแล้วนี่กระทบแน่นอน
โอเค
ครับ
แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็มีคนที่ใช้มุสลิมนะ
ครับ
คุณเห็นปรากฏการณ์อย่างโดนัลด์ทรัมป์ในสหรัฐเนี่ยเขาก็เล่นบอกว่างั้นมุสลิมห้ามเข้าประเทศ มันก็ไปถึงจุดสุดโต่งเหมือนกันไง
พอ ทุสุดโต่งคือในที่สุดเนี่ย ผมคิดว่าอย่างนี้ คือเราอย่าไปด่าทรัมป์ซะทีเดียว แสดงว่าทรัมป์ต้องเห็นปัญหาอะไรบางอย่าง
ที่เกิดขึ้นในอเมริกา
เกิดขึ้นในอเมริกา ต้องเห็น เพราะงั้นทรัมป์